เบิ่งพี่น้อง สิเมื่อแล้ว <laughs> เห็ดไข่เกิดอยู่หนทางนะครับ นี่เห็นบ่นี่หนทาง โอ้ย แบบปลูกนะครับ นี่ครับจูมมัน โอ้พี่น้องเอ้ยปัจฉิมาน นะครับ นี่ละ ปัจฉิมานเฮ็ดจังได๋ก็มาน โอ้พี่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 น้องพี่ พี่พี่น้องโอ้ย พี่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  <laughs> แปลก แปลกแต่จริง แปลกแต่จริงนะครับโอ้ย เฮ็ดหยังมาเกิดอยู่หนทางเนาะ โอ้ยหักจ่อยพี่น้องเอ้ย แปลกแต่จริงนะครับ เกิดจังได้เบิ่งเด้อนี่ว่าผมเบาเป็น หนทางนะครับ ผมสิเมื่อแล้วนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย มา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 เก็บเถาคำแล้ว โอ้ย ย้อนซ่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปลาเห็ดปลาหอนนี่ลีตัวนี้ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ไม่ได้จัดฉากนะครับ นี่ นะครับนี่เฮา นะครับนี่ นี่ครับนี่โอ้ยเต็มตาเลยพี่น้อง เอา หากว่าชอบคลิปนี้ขอ สิบสองไลค์นะครับนี่โอ้ยแม่นผมบอกเป็นเลยนี่ เกิดมาเบิด หากว่าชอบคลิปนี้ขอสิบสองไลค์ พี่น้องเอ้ย อ้าว โอ้ยเฮ็ดหยังมาเกิดจังซี่ หากชอบคลิปนี้ขอสิบสองไลค์ นะครับขอสิบสองไลค์นะครับ ขอบคุณครับ